สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเอมี่นะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเอมี่ก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วเนาะส่วนคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะคะมี่จะมาพูดถึงการอยู่เกินวีซ่ากำหนดนะคะที่ปากีสถานเนาะหรือที่เราเรียกว่า overstay นะคะที่ หลายๆคนรู้จักกันเนาะก็คือที่ปากีสถานนะคะสามารถอยู่เกินระยะเวลาที่วีซ่ากำหนดได้นะคะหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะแล้วก็มีหลายท่านสอบถามเอมี่เข้ามาว่าคุณเอมี่คะเราจะทำยังไงดีนะคะแล้วก็คือวีซ่าเนี่ยจะหมดอายุแล้วแต่ว่าจองตั๋วเครื่องบินไว้ อ่าจองตั๋วเครื่องบินไว้กลับทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบางท่านเนี่ยก็คือเอ่อดูไม่เป็นนะคะดูระยะเวลาวีซ่ากำหนดเนี่ยดูไม่เป็นเนาะบางคนก็แบบเพิ่งเดินทางครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะวีซ่านะคะเขาอาจจะระบุว่า อนุมัติให้คุณสามเดือนเนาะสามเดือนแต่เขาจะมีวงเล็บว่าอนุญาตกี่วันนะคะถ้าวงเล็บว่าเก้าสิบวันนั่นหมายถึงว่า วีซ่าอนุมัติสามเดือนและคุณสามารถอยู่เต็มสามเดือนได้เลยอยู่เก้าสิบวันเนาะแต่นะคะแต่บางท่านนะคะ บางท่านเจ้าหน้าที่เขาอนุมัติสามเดือนก็จริงแต่เขาอนุญาตให้คุณอยู่ได้แค่สามสิบวันเนาะอ่าเขาอนุมัติให้คุณอยู่ได้แค่สามสิบวันแล้วบางคนก็ไม่รู้ไม่เข้าใจก็เลยคิดว่าวีซ่าอนุมัติสามเดือนนะคะอย่างเช่นว่าอย่างเช่นว่าวีซ่าอนุมัติมกรากุมภาและก็มีนาคมนะคะวีซ่าจะหมดอายุเดือนมีนาคมแต่เขาวงเล็บว่าสามสิบวันนั่นก็คือวีซ่าอนุมัติให้คุณน่ะอยู่ได้ภายในปากีสถานแค่สามสิบวันแต่ในระยะสามเดือนเนี้ยกุมภามกราเอ้ยไม่ใช่มกรากุมภามีนานะคะอ่าในสามเดือนเนี้ยคุณเดินทางเมื่อไหร่ก็ได้นะคะคุณเดินทางวันที่เท่าไหร่ก็ได้แต่พอเมื่อคุณไปถึงปากีสถานแล้วเขาจะนับ วันนั้นอ่ะเป็นวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งของการมาอยู่ของการมาเยือนนะคะแล้วก็ให้อยู่ภายในสามสิบวันในในสามเดือนเนี้ยอยู่ได้แค่สามสิบวัน อ่าแล้วก็ห้ามอยู่เกินวีซ่ากำหนดนะคะห้ามอยู่เกินเดือนมีนาคมสิ้นสุดวีซ่าอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราอยู่เกินนะคะแต่ถ้าเราอยู่เกินก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะคะเพราะบางท่านดูไม่เป็นหรือว่าไม่รู้นะคะแต่การเอ่ออยู่เกินที่ปากีสถานเนี่ย overstay เนาะก็คือถ้าเราอยู่เกิน ไม่เอ่ออยู่เกินวีซ่ากำหนดแต่ไม่เกินสองสัปดาห์นะคะไม่เกินสองสัปดาห์นั่นก็คืออยู่ไม่เกินสิบสี่วันนะคะเช่นเช่นว่า เขาให้เราเดินทางได้สามสิบวันอยู่ที่ปากีสถานสามสิบวันก็คือเราอยู่แล้ววันที่หนึ่งมกราจนถึงวันที่สามสิบมกราอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเดินทางกลับวันที่สิบกุมภานะคะเราเดินทางกลับวันที่สิบกุมภาซึ่งเราอยู่เกินไปแล้วสิบวันเนาะอ่าเราอยู่เกินไปแล้วสิบวันอะไรอย่างนี้นะคะก็อันเนี้ยก็คือจะไม่เสีย ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ การอยู่เกินปากีสถานอยู่ที่เกิน overstay ที่ปากีสถานเนี่ยสามารถอยู่เกินได้สองสัปดาห์นะคะจะไม่เสียค่าบริการจะไม่เสียค่า overstay charge นะคะแต่นะคะแต่ถ้าอยู่เกินนั้นก็ไม่เป็นไรอย่างที่มีบอกก็คือบางคนนะคะ บางคนพอเห็นได้วีซ่ามาปุ๊บอาวีซ่าสามเดือนแต่ไม่ได้ดูวงเล็บว่าสามสิบวันหรือเก้าสิบวันคุณจองตั๋วเต็มเลยเอ่อสองเดือนอย่างเงี้ย อ่าทั้งๆที่วีซ่าอนุมัติแค่สามสิบวันแต่คุณดันจองตั๋วหกสิบวันอ่าสองเกินไปแล้วสามสิบวันอะไรอย่างเงี้ย การที่เกินแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะคะอย่าเพิ่งไปตกใจมันอยู่เกินได้แต่ว่าคุณก็แค่เสียค่าปรับ นะคะคุณก็แค่เสียค่าปรับซึ่งค่าปรับเนี่ยมันจะช้าตามระยะเวลานะคะถ้าอยู่เกินไม่เกินเอ่อถ้าอยู่เกินที่ปากีสถานไม่เกินสองสัปดาห์ จะไม่มีค่าบริการนะคะก็คือฟรีเนาะก็คือเขาจะไม่ชาร์จนะคะอ่าเจ้าหน้าที่เขาจะไม่สามารถชาร์จเราได้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่า เราอยู่เกินสองสัปดาห์เช่นสามสัปดาห์แต่ว่าไม่เกินหนึ่งเดือนค่าบริการก็จะอยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์นะคะห้าสิบดอลลาร์ก็ประมาณเอ่อ พันกว่าบาทนะคะก็ประมาณพันกว่าบาทอ่าเขาคือเจ้าหน้าที่เขาจะชาร์จตอนที่ขากลับนะคะตอนที่อยู่สนามบินอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกินหนึ่งเดือนนะคะแต่ไม่เกินสามเดือนอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีค่า ปรับก็จะมีค่าปรับเอ่อจำนวน สองร้อยดอลลาร์นะคะสองร้อยดอลลาร์ก็นี่แหละก็ประมาณ ห้าถึงหกพัน นะคะเพราะว่าเราอยู่นานเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่เกินมันไม่ได้เป็นอะไรค่ะเราก็แค่เสียค่าปรับไปแค่นั้นเองนะคะอ่าแต่ถ้าจะให้ดีก็ไม่อยู่ไม่ควรอยู่เกินเป็นระยะเวลานานๆเนาะอ่าถ้าเกิดว่าเราจะอยู่เกินระยะเวลานานเราก็ควรที่จะทำเรื่องเหมือนแต่งงานกับสามีอยู่เกินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนั้นก็อยู่ได้นะคะให้สามีทำบัตรเอ่อ พี โอ ซี card ให้หรืออะไรประมาณนี้นะคะถ้าเราไปแต่งงานนู่นนี่นั่นนะคะแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่เกินแต่ว่าถ้าเกินไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะก็เสียค่าปรับไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เกินสิบสี่วันก็ไม่จำเป็นต้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการที่เราอยู่เกินมันจะทำให้เราเสียประวัติได้นะคะว่า เราให้วีซ่าแล้วเขาให้วีซ่ามาแล้วแต่เราไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่ว่า เราอยู่เกินแล้วแล้วทีนี้เป็นเพราะว่าเราจองตั๋วพลาดหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน สามารถเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าวีซ่าออกมาแต่ละคนบางทีอย่างที่มี่บอกก็คือเดินทางครั้งแรกอะค่ะเดินทางครั้งแรกอาจจะไม่ได้อ่านรายละเอียดและที่สำคัญคือบางทีมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะมี่เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะ เอ่อไม่ไม่ไม่เสถียรเรื่องภาษานะคะไม่เสถียรเรื่องภาษาเท่าไหร่หรือว่าวีซ่าเนี่ยก็ให้คนอื่นทำให้ให้น้องให้ลูกให้หลานหรือว่าให้เอเจนซี่ยื่นเรื่องให้อะไรประมาณนี้นะคะอ่าแล้วบางเอเจนซี่เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าคุณต้องอยู่กี่วันกี่วันอะไรประมาณนั้นนะคะหรือว่าก็แค่ได้แค่รู้ว่าแค่ได้วีซ่าระยะสามเดือนอ่าระยะวีซ่าสามเดือนแต่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจำนวนวันที่อยู่จะเป็นสามเดือนทุกคนนะคะอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่สถานทูตเนาะเพราะว่าเขาก็จะดูตามเงื่อนไขต่างๆนะคะเช่นดูตามอายุเรานะคะอ่าทั้งดูตามอายุเราดูตามการเดินทางของเราว่าเราเคยไปปากีสถานไหมหรือว่าเคยเดินทางต่างประเทศไหมไปประเทศอื่นมีประวัติการเดินทางไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่เคยเดินทางนะคะไม่เคยเดินทางไปประเทศไหนเลยอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้ววีซ่าก็จะอนุมัติแค่หนึ่งเดือนนะคะถึงเราขอไปสามเดือนนะคะถึงเราขอไปสามเดือนมกราคมกุมภามีนาอะไรอย่างนี้แต่เขาก็ จะอนุมัติแค่สามสิบวันนะคะอ่าเดินทางเดือนไหนก็ได้เดินทางเดือนไหนก็ได้ภายในสามเดือนนี้ที่เขาอนุมัติมาแต่เขาจะอนุญาตให้เราอยู่แค่สามสิบวันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าบางท่านนะคะบางท่านอาจจะเคยเดินทางแล้วนะคะอาจจะเคยเดินทางแล้วอาจจะไม่ใช่ประเทศปากีสถานแต่มีประวัติการเดินทางบ้างอะไรประมาณนี้เนาะอ่าหรือว่ามีอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนั้นก็อาจจะขอสามเดือนแล้วก็ได้เก้าสิบวันเลยก็ได้นะคะซึ่งแต่ละคนอ่ะจะได้ไม่เท่ากันถึงต่อให้ขอวันเดียวกันนะคะบางทีวีซ่าก็ไม่ได้อนุมัติพร้อมกันทุกคนนะคะเช่นว่าบางคนนะคะถ้าเดินทางวันที่หนึ่งมกราบางคนวีซ่าอนุมัติวันที่หนึ่งมกราเลยนะคะอ่าส่วนบางคนวีซ่า เอ่อเดินทางวันที่หนึ่งมกราเช่นเดียวกันแต่วีซ่าอนุมัติตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็หมายถึงว่าการขอวีซ่าเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องขอล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็สักสองสัปดาห์เนาะอ่าอย่างน้อยๆนะคือสองสัปดาห์แต่สามารถขอล่วงหน้าได้สามเดือนเลยถ้ารู้ว่าเราจะเดินทางก็คือให้ขอล่วงหน้าไว้เลยเพราะบางครั้งนะคะถ้าพอใกล้วันเดินทางแล้วเราเพิ่งไปขอเนี่ยบางท่านอาจจะโดนเรียกสัมภาษณ์ที่สถานทูตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยืดเวลาออกไปมันจะไม่ทันระยะเวลาการเดินทางของเราเนาะโอเคค่ะหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรสงสัยนะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เนาะอ่าเดี๋ยวเอมี่จะคอยตอบนะคะส่งรายละเอียดให้นะคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้า ใครมีเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามเอมี่เข้ามาได้นะคะ ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ แอดไลน์ผ่าน เบอร์โทรส่วนตัวเอมี่ได้เลยนะคะ อ่าโอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ เดี๋ยวเอมี่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ